สวัสดีครับ พบกับช่อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพลายตะแบกน้อย ช้างป่างาเดียว หากจะดูวัยแล้วก็น่าอยู่ในช่วงเรียนมหาลัยนะครับ ชีวิตเด็กหนุ่มในมหาลัย ก็อาจจะมีอะไรอะไรที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมองดูชัดๆจะเห็นว่าเขามุ่งหน้าที่จะเข้าไปในแนวป่านะครับ แล้วก็จะจดจ้องๆ เหมือนมองหาใครสักตัวนะครับ เราว่าเขาอาจจะแอบมีอะไรสักอย่างซ่อนไว้ตรงนั้นนะครับ จริงๆมีอะไรก็เปิดเผยกันได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับ บางอย่าง เปิดเผยไปแทนที่จะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง อาจจะเพิ่มโทษหนักขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เราเองก็ลุ้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เขาไม่ได้กินเพียงแต่ยืนนะครับ แล้วก็งวงอาจจะอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ ก็หยิบจับหรือดมหาอะไรสักอย่าง ชัดเจนว่าเขารออะไรสักอย่างนะครับ อาจจะมีหยิบเข้าปากบ้าง แต่ไม่ใช่ลักษณะการกินตามปกตินะครับ เหมือนการกินข้ามเวลา หรือกินแก้เขินอะไรแบบนั้นนะครับ เราก็ลุ้นว่าตัวที่ออกมาอาจจะเป็นสาวสวย หรือว่าเป็นหนุ่มหล่อก็เป็นไปได้นะครับ เราไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับว่าช้างตัวนี้เป็นมายังไง และทำไมถึงงาหักนะครับ ไว้ในมหาลัย ก็ฟันก็น่าจะยังไม่ต้องถึงผุกร่อนได้นะครับ หรือไม่ได้ใช้ยาสีฟันสูตรเกลือก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะช้างป่าทุกวันนี้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นถือว่าเยอะนะครับ แร่ธาตุบางอย่างที่บำรุงกระดูกบำรุงงา อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ทำให้หักง่ายขึ้น เหมือนกับที่เราเห็นหลายๆตัวที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ที่น่าเสียดายคือตัวนี้อายุยังไม่เยอะนะครับ ถ้ามีงาครบก็น่าจะดูดีทีเดียวสำหรับตัวนี้ เขาไม่ได้ไปไหนนะครับ ดูเขายืนแล้วก็มองเหล่เข้าไปในแนวป่า เพียงแต่เราพยายามที่จะซูมเข้าไป ไม่สามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะครับ เพราะกิ่งไม้บดบัง ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ นี่คือชีวิตวัยรุ่น อาจจะดูมีอะไรลับๆล่อๆเป็นที่น่าสงสัยนะครับ ถ้าสายสืบมาแถวนี้ก็เข้าใจว่าก็คงจะต้องดูพฤติกรรมนะครับ ว่ามีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ แต่ถ้าเราเดาเราก็คงเดาว่าหนุ่มหล่อของเราคงนัดสาวเจ้าไว้นะครับ สาวเจ้าอาจจะยังไม่มาไม่มาตามเวลานัดนะครับ รักจริงก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ไม่นานก็น่าจะมา ถึงแม้ว่ารักแท้จะไม่ใช่พรหมลิขิต แต่บัตรเครดิตอาจจะช่วยทุกอย่างให้ดีขึ้นได้นะครับ นี่ดูว่าจะเดินเข้าไปหาไหมครับ เดินเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นช่างภาพของเราก็เบลอครับ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในแนวป่า สวัสดีครับ
โอ้ยโดนกัด เลือดสาด